เรื่องหลักที่เป็นฐานในการนำไปสู่ หลักการเพิ่มขึ้นของ entropy ที่เป็นหัวใจของบทที่ 8 เนี่ยก็คือหัวข้อนี้นะก่อนที่จะไปถึง สิ่งนั้นเราต้องรู้จักอันนี้ก่อน เมื่อกี้เราวิเคราะห์ การเปลี่ยนแปลง entropy ในกระบวนการย้อนกลับได้ในคาโนมาแล้วนะครับ ทีนี้ ในกระบวนการ ย้อนกลับได้มันไม่มีจริงในโลกใบนี้ในโลกนี้มันมีแต่กระบวนการย้อนกลับไม่ได้อะแล้ว entropy การเปลี่ยนแปลง entropy มันเป็นยังไงนะครับ ก็ให้ไปดู derive ในสไลด์หรือ lecture note เอานะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่า จะให้เห็นบทสรุปสำคัญอย่างนี้ก่อนนะ ก็คือบทสรุปสำคัญนะมันบอกว่าการเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการจริงอ่ะจะมากกว่าการเปลี่ยนแปลงของกระบวนการ การเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการย้อนกลับได้นะครับ ที่สภาวะ Q และ T เดียวกันนะครับ ถ้าเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็จะเขียนเป็นว่าการเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการย้อนกลับไม่ได้เนี่ยหรือกระบวนการจริงอ่ะจะมากกว่า การเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิของกระบวนการย้อนกลับได้ นะครับ ซึ่งกระบวนการย้อนกลับได้ตามนิยามมันก็คือที่เราเห็นไปเมื่อกี้ใช่ไหมค่า del Q ส่วน T นะครับ โอเคนะแล้วเวลาเราเขียนก็จะเขียนเป็นเนี่ยครับการเปลี่ยนแปลง entropy สุทธิการเปลี่ยนแปลง entropy ระหว่าง สองสภาวะใดๆก็ตามเนี่ยนะก็จะมีค่ามากกว่าเท่ากับค่า del Q ส่วน T นะครับ โดย เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับเมื่อมันเป็นกระบวนการย้อนกลับได้ แล้วก็เราใช้เครื่องหมายมากกว่าเมื่อมันเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้นะครับ ทีนี้ที่มาที่ไปมันมายังไง เดี๋ยวกลับไปดูในสไลด์นะครับ มาดูในสไลด์นะครับ ดูว่าเขาพิสูจน์ยังไง อันนี้มันจะงงๆหน่อยนะ ก็ต้องตั้งหลักทำความเข้าใจดีๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เวลาผมเตรียมสอนมันก็จะต้องตั้งหลักทุกรอบอะนะครับ เราจะมาดูว่าการเปลี่ยนแปลง เอนโทรปีของกระบวนการย้อนกลับไม่ได้เนี่ย มัน คิดยังไงนะครับ คราวนี้เรามาดูวัฏจักร คู่หนึ่งนะครับ วัฏจักร AB กับวัฏจักร CB นะครับ A B ย้อนกลับได้ เพราะฉะนั้นวัฏจักร AB จะเป็นวัฏจักรย้อนกลับได้นะครับ เป็นวัฏจักรคาโน ส่วน CB C เราจะกำหนดให้มันย้อนกลับไม่ได้นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นวัฏจักร CB ก็จะเป็นวัฏจักรย้อนกลับไม่ได้ เป็นวัฏจักรจริงนะครับ โอเคไหม บนรูปนี้จะมีวัฏจักรอยู่2วัฏจักร AB ย้อนกลับได้ CB ย้อนกลับไม่ได้ โดย ตัวที่ทำให้มันย้อนกลับไม่ได้ก็คือกระบวนการ C นะครับ อ่ะ เราจับเรื่องอะไรนะวัดไอ ความไม่เท่ากันของ Clausius ใช่ไหม ถ้าเป็นวัฏจักรย้อนกลับได้ ผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักรจะต้องเท่ากับ0ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ ผลรวมของค่า del Q ส่วน T รอบวัฏจักรจะต้องน้อยกว่า0โอเคนะอันนี้คือต้นชั่วโมงนะครับอันนี้คือ inequality of Clausius นะครับ กรณีวัฏจักรย้อนกลับได้นะครับ ผลรวมของค่า Q ส่วน T รอบวัฏจักรก็คือ Q ส่วน T ขาไป ตามเส้นทาง A บวกกับ Q ส่วน T ขากลับตามเส้นทาง B อันนี้บวกกันแล้วต้องเท่ากับ0เพราะว่ามันย้อนกลับได้นะครับ แต่พอเป็นวัฏจักรย้อนกลับไม่ได้นะครับขาไปตามเส้นทาง C บวกกับขากลับตามเส้นทาง B จะต้องน้อยกว่า0นะครับ พอเราเอาสองสมการนี้มาลบกัน B กับ B ก็จะหักล้างกันไปใช่ไหม โอเคไหม เราจะได้ว่า C จะน้อยกว่า A มองออกไหม ถ้าเราจับสองสมการนี้ลบกันนะ จับสองสมการนี้เทียบกันนะ เอ๊ะผมพูดถูกไหมถ้า B กับ B หายไป แปลว่า C จะต้องน้อยกว่า A ใช่ไหม ถูกไหม ถูกป่ะ ผมมองง่ายๆแบบนี้นะถ้าเกิดผมตัด B กับ B ออกไปเลยนะ ผมเห็น A เท่ากับ0นะผมเห็น C ติดลบอ่ะ มองออกไหมคือผมมองเอาดื้อๆอย่างนี้เลยนะ ถ้าเกิดผมมองบรรทัดนี้นะ กับมองบรรทัดนี้นะถ้าผมตัด B ออกไปนะตัด B ออกไปทั้งคู่เลยนะ ผมเห็น A เท่ากับ0ใช่ไหมผมเห็น B เท่ากับติดลบใช่ป่ะ เห็น B น้อยกว่า0นะ B ติดลบอะอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าB มันโทษ C น้อยกว่า0ก็คือ C ติดลบใช่ไหมเพราะว่า C ต้องน้อยกว่า A อะไรเงี้ย ใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะตรงนี้มันจะตีความปวดกระบาลหน่อยนะต้องตั้งหลักหน่อยนะA มันย้อนกลับได้นะ1ไป2ตามเส้นทางย้อนกลับได้ส่วน C เนี่ย1ไป2เหมือนกันแต่ว่าเดินแต่ว่าเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้นะครับ เสร็จแล้ว โดยนิยามนะโดยนิยามนะโดยนิยามนะครับ เดลต้า S คืออะไรนะโดยนิยามความแตกต่างของ entropy ระหว่างสองสภาวะคืออะไรนะโดยนิยามก็คือค่า Q ส่วน T ตามเส้นทางย้อนกลับได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ ก้อน del Q ส่วน T ตามเส้นทาง A ซึ่งย้อนกลับได้เนี่ยเราจะเขียนอีกอย่างหนึ่งว่า delta S นะครับ แต่เรารู้ว่า delta S อ่ะ มันเป็นคุณสมบัติใช่ไหม คือมันไม่ขึ้นกับเส้นทางใช่ปะเพราะฉะนั้น delta S ระหว่างสภาวะ 1 กับ 2 ตามเส้นทาง A กับ delta S ระหว่าง 1 กับ 2 ตามเส้นทาง C มันต้องเท่ากันอ่ะเพราะว่า delta S มันเป็นคุณสมบัติมันไม่ขึ้นกับเส้นทาง แต่ตอนนี้มันเริ่มต้นที่จุด 1 ไป 2 เหมือนกันเลยทั้ง A ทั้ง C เพราะฉะนั้น delta S ระหว่าง 1 กับ 2 ยังไงก็ต้องเท่ากันไม่ว่ามันจะเดินตามเส้นทางไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนว่า delta S มันมากกว่าหรือเท่ากับค่า Q ส่วน T นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราตีความอ่ะเราจะตีความเป็นเดี๋ยวนะหาข้อความก่อน เราจะพูดว่า อย่างนี้เราจะพูดว่าการเปลี่ยนแปลงของ entropy ของกระบวนการย้อนกลับไม่ได้อะคือ delta S ของกระบวนการย้อนกลับไม่ได้เนี่ย มันจะมากกว่าค่า Q ส่วน T ตามเส้นทางย้อนกลับได้ นะครับ หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงของ entropy ของกระบวนการย้อนกลับไม่ได้มันมากกว่าการเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการย้อนกลับได้ โอเคนะครับ ถ้าเราเดินทางจาก1ไป2ตามเส้นทางย้อนกลับ ได้มันจะมี delta S อยู่ค่านึงแต่ถ้าเราเดินตามเส้นทาง ของกระบวนการย้อนกลับไม่ได้มันจะมี delta S อีกค่าหนึ่งซึ่งมันสูงกว่าค่า แรกเมื่อกี้ นะครับ ตรงนี้เนี่ย ต้องไปไล่ความคิดดีๆนะครับต้องไปไล่ความคิดให้มันไม่งงอ่ะ นะ พอคุณไล่ได้แล้วเนี่ยมันจะได้ข้อสรุปอันนี้ออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับคือระหว่าง1ไป2เหมือนเหมือนกันเนี่ยระหว่าง1ไป2เหมือนเหมือนกันเนี่ย ความแตกต่างของ entropy หรือว่า entropy change ถ้าเดินตามกระบวนการย้อนกลับไม่ได้มันจะสูงกว่ากระบวนการย้อนกลับได้ นะครับ โอเคนะ <coughs> อ่ะ พอมัน derive มาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมพากลับไปที่โน้ตอีกทีนะ เมื่อกี้เราสรุปว่าอย่างนี้นะครับจากการ derive มาเนี่ยเราจะพบว่าเนี่ยการเปลี่ยนแปลง entropy หรือว่า entropy change นะของกระบวนการจริงนะ จะมากกว่า entropy change หรือว่าการเปลี่ยนแปลง entropy ระหว่าง ของกระบวนการย้อนกลับได้ครับ เนาะ ถ้าเขียนเป็นคณิตศาสตร์ก็ตามรูปนี้นะครับการเปลี่ยนแปลง entropy หรือความแตกต่าง entropy ของกระบวนการย้อนกลับ ไม่ได้เนี่ยจะสูงกว่าการเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการย้อนกลับได้ ซึ่งมันเขียนอยู่ในรูป del Q ส่วน T ได้นะครับ พอเขียนเป็นรูปทั่วไปเราก็เลยเขียนแบบนี้ไง การเปลี่ยนแปลง entropy หรือว่า entropy change ของทุกกระบวนการเลยนะจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่า Q ส่วน T ครับ มันจะใช้เครื่องหมายเท่ากับถ้าเป็นกระบวนการย้อนกลับได้ มันจะใช้เครื่องหมายมากกว่า เมื่อมันเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ นะครับมันจะต่างกันแบบนี้ ทีนี้ ผมก็เลยเขียนตามความเข้าใจของตัวเองไว้แบบนี้นะครับ การเขียนในรูปเครื่องหมายแบบ นี้ที่เป็นอสมการแบบนี้เนี่ยมันใช้งานยาก เราอยากจะเขียนให้มันเป็นสมการนะครับ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าข้างซ้ายอ่ะ มัน มากกว่าข้างขวาใช่ไหม ถูกป่ะถ้าเขียนเป็นตาชั่งมันก็เอียงเอียงใช่ไหมนึกออกไหมถ้าเขียนเป็นตาชั่ง มันก็จะเอียงแบบนี้ใช่ไหม นึกออกไหม get ไหมเนี่ยเฮ้ย get ป่ะถ้าเขียนเป็นตาชั่งมันก็จะเอียงอยู่แบบนี้ใช่ไหมคือข้างขวามันหนักกว่าข้างไอ้โทษข้างซ้ายมันหนักกว่าข้างขวาใช่ป่ะ ถ้าเราอยากจะให้มันกลับมาเป็นรูปสมดุลแบบนี้ทำไง ผมก็ต้องหาอะไรมา ถ่วงไว้ทางขวาเพิ่มใช่ป่ะ เราก็เลยปรับรูปสมการให้มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นน่ะ นึกออกไหม จับประเด็นได้ไหมรูปนี้นะ มันใช้ทั้งสมการใช้ทั้งกระบวนการที่เป็นย้อนกลับได้และย้อนกลับไม่ได้นะแต่ถามว่าคู่นี้ กระบวนการที่ย้อนกลับได้กับกระบวนการที่ย้อนกลับไม่ได้อะมีอะไรต่างกัน มีอะไรต่างกัน มีอะไรต่างกัน ยังจำสิ่งนี้ได้ไหม ปัจจัย4ตัวที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้นึกออกไหม แรงเสียดทานการขยายตัวแบบไม่มีการยึดเหนี่ยวการผสมกันของสาร2ชนิด การถ่ายเทความร้อนที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นึกออกไหม4ตัวนั้นแหละที่ทำให้ กระบวนการหนึ่งนะมัน เป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้สิ่งที่เราเอามาถ่วงเติมไปทางขวาเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เกิดจาก ปัจจัยที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้นั่นแหละ โอเคไหมครับ นะผมสิ่งนี้เขาเรียกมันว่า entropy generation นะครับ คือการเกิดขึ้นของ entropy การเกิดขึ้นของ entropy เกิดจากอะไรเกิดจากปัจจัยที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้4ตัวที่เราพูดเมื่อบทที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะพูดแบบนี้ได้ ถ้าเป็นกระบวนการย้อนกลับได้ entropy generation ก็จะเป็นศูนย์เพราะมันไม่มีปัจจัยที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้โอเคไหมแต่ถ้าเป็นกระบวนการจริง entropy generation จะเกิดขึ้นก็คือมากกว่าศูนย์มันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีปัจจัยที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้ มามีผลกระทบกับมัน โอเคไหมครับ ไล่ทันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับไล่ตรรกะเป็น step step ไปเรื่อยๆนะถ้างงเปิดเทปฟังใหม่ถ้างงเปิดฟังใหม่นะครับ โอเคไหมย้ำอีกทีนะตรงนี้จริงๆมันเป็นมากกว่าหรือเท่ากับถูกป่ะ แต่เราอยากให้มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับจะได้ใช้งานง่ายๆเราก็เลยหาสิ่งนึงมาถ่วงทางขวาไว้นะครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า entropy generation คือการเกิดขึ้นของ entropy เนื่องจากปัจจัยที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้4ตัวนะครับ ในกระบวนการย้อนกลับได้นะครับกระบวนการทางทฤษฎีนะ reversible process กระบวนการย้อนกลับได้เนี่ย มันจะไม่มีปัจจัย4ตัวนั้นมาเกี่ยวข้องเลยใช่ปะเพราะฉะนั้น entropy ที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการก็จะเป็นศูนย์ โอเคไหม แต่ถ้าเป็นกระบวนการจริงนะครับมีปัจจัยที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้มาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะมี entropy เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการเนื่องจากความย้อนกลับไม่ได้เหล่านั้นนะครับ โอเคนะ เราก็เลยเขียนว่า dsn เนี่ยจะเป็นศูนย์ถ้าเป็นกระบวนการย้อนกลับได้ dsn จะมีค่าถ้าเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ นะครับคำว่ามีค่าหมายถึงเป็นบวกนะครับ พอเรามองสมการนี้แล้วนะ ฟังดีๆต่อนะครับ การเปลี่ยนแปลง entropy จะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือเพิ่มขึ้น เป็นไปได้จากสาเหตุอะไรบ้าง ถ้า entropy ของกระบวนการจะเพิ่มขึ้นถ้า entropy ของกระบวนการจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นบวกนะซ้ายมือจะเป็นบวกซ้ายเพิ่มขึ้นเนี่ย เป็นไปได้จากสาเหตุอะไรบ้างครับไปดูทางขวาดิ ไปดูทางขวาดิ ถ้าซ้ายจะเป็นบวกแปลว่าทางขวาต้องเป็นไงนะครับ เทอมแรกเป็นไง คือเอาดูเทอมหลังก่อนก็ได้เทอมหลังเป็นไง ถ้าซ้ายมือจะเพิ่มขึ้นเนี่ย ทางขวาเป็นไงถ้าเทอม S gen จะต้องเป็นไง ก็ต้องเป็นบวกใช่ไหมมันเป็นบวกเมื่อไหร่นะ เมื่อมันเป็นกระบวนการจริงเนี่ยเมื่อมันเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้สิ่งนี้จะมีค่า โอเคไหม แล้วเทอมนี้ อุณหภูมิสัมบูรณ์ยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ Q จะเป็นบวกเมื่อไหร่ Q จะเป็นบวกเมื่อไหร่ เมื่อเป็นกระบวนการที่ ความร้อนวิ่งเข้าหาระบบใช่ป่ะ ถูกป่ะ งั้นผมพูดแบบนี้นะ ถ้าการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีของกระบวนการจะมีค่าเพิ่มขึ้นหรือเป็นบวก เกิดได้จากสองสาเหตุ หนึ่งคือเป็นกระบวนการที่รับความร้อนเข้ามาในตัวมัน สองคือเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ โอเคไหม เอาใหม่ ถ้าเป็นกระบวนการที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีเป็นไปในทิศทางที่ลดลง จะมีสาเหตุจากอะไรได้บ้าง Q ต้องเป็นไงครับ ต้องออกใช่ไหม Q ต้องเป็นลบใช่ไหม แล้วเนี่ย ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยว เพราะถ้ามันเป็นกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ ตัวนี้ จะเป็นบวกเสมอ นึกออกป่ะ เอนโทรปีมีแต่เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีหายไปนะ มันเป็นคุณสมบัติบ้าบออะไรก็ไม่รู้มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันในโลกนี้ นะครับ เอนโทรปีไม่มีลดลงนะ ถ้าคิดในแง่ ประหลาดประหลาดก็คือ มีด้วยเหรอวะในโลกนี้ที่จะไม่มี คือปกติโลกนี้มันต้องเป็นคู่กันใช่ไหมมีเพิ่มมีลดมีเกิดมีดับอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่า entropy generation เนื่องจากความย้อนกลับไม่ได้ของกระบวนการเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเดียวไม่มีลด ไม่ว่ากระบวนการนั้นจะเป็นกระบวนการรับความร้อนหรือคายความร้อน ประหลาดไหม แล้ว entropy จะหายไปเมื่อไหร่ ไม่รู้ น่าจะเป็นเมื่อโลกแตกจักรวาลสูญสลายถูก หลุมดำดูดเข้าไปแล้วก็ ระเบิดออกมาเป็น จักรวาลใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ แต่ว่า entropy ของกระบวนการจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ลดลงนะครับ จะมีได้จากสาเหตุเดียวก็คือเป็นกระบวนการที่ความร้อนไหลออกจากตัว เท่านั้น เพราะตัวอื่นๆไม่มีลดลงแล้วในสมการตัวอื่นๆมันไม่ลดลงแล้ว นะครับ ถึงแม้จะเป็นกระบวนการคายความร้อนที่เป็นย้อนกลับไม่ได้เนี่ย S gen เป็นบวก ก็ ไม่มีสิทธิ์เป็นลบอยู่แล้วนะครับ S gen ยังไงก็เป็นบวกนะครับ โอเคไหมตกลงสรุป การเปลี่ยนแปลงเอนโทรปีนะครับ ถ้าจะเพิ่มขึ้นนะเป็นไปได้จาก2สาเหตุ คือความร้อนเข้าตัวกับกระบวนการย้อนกลับไม่ได้ แต่ถ้าเอนโทรปีจะลด จะเป็นไปได้จากสาเหตุเดียวก็คือความร้อนของระบบจะต้องลดลง นะครับ เอาใหม่ กรณีที่3ถ้าเป็นกระบวนการ adiabatic อะ ถ้าเป็นกระบวนการ ที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับสิ่งแวดล้อมอะเทอมนี้ไม่มีเลยอะ entropy การเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการจะเป็นยังไงครับ การเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการจะเป็นยังไง มีแต่เพิ่มขึ้น หรือไม่ก็ คงที่ นึกออกไหม S gen มีแต่มีกับไม่มีแค่นั้นเองนะไม่มีติดลบนะครับไม่มีลดลงนะ โอเคไหม เพราะนั้นกระบวนการที่เป็น adiabatic ที่เราจะเจออย่างเช่นแบบ turbine ปั๊มคอมเพรสเซอร์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันเป็น adiabatic แล้ว reversible ด้วยอันเนี้ย entropy จะคงที่ใช่ไหม S gen จะเป็นศูนย์ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น turbine เป็นปั๊มเป็นคอมเพรสเซอร์ที่เป็นของจริงเนี่ยที่เป็น อุปกรณ์จริงๆในโลกเนี้ย S gen มันจะเกิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้น entropy ก็จะเป็นไปในทิศทางที่เพิ่มขึ้น นะเพราะฉะนั้นสำหรับอุปกรณ์ที่ ไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนมาเกี่ยวข้อง S gen จะมีแต่โทษการเปลี่ยนแปลง entropy ของกระบวนการจะมีแต่ ทรงตัวถ้า reversible แล้วก็มีแต่เพิ่มขึ้นถ้าเป็น irreversible นะครับ นะอันนี้ก็เขียนสรุปไว้ตรงนี้หมดแล้วนะครับเขียนสรุปไว้ตรงบริเวณนี้หมดแล้วนะครับ